Teresa นะคะ แล้วนักเรียนอีก สิบสอง คน พวกเขานะคะก็ได้รวมตัวกันก่อตั้ง Missionary of Charity ขึ้นมาค่ะ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Little People Big Dream Mother Teresa ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่จะพาเด็กๆไปรู้จักประวัติของแม่ชี Teresa ตั้งแต่แม่ชีนะคะยังเป็นเด็กเล็กๆค่ะ แล้วเธอก็เติบโตขึ้นมานะคะ แล้วกลายมาเป็นแม่ชี Teresa ที่สามารถช่วยคนไปทั่วโลก ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพด้วย แล้วก็แม้แต่ตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าแม่ชีจะตายไปแล้วค่ะ แต่มูลนิธินะคะ แล้วสิ่งที่แม่ชีได้สร้างไว้เนี่ยถูกสืบทอดแล้วก็ยังช่วยเหลือสังคมมาถึงปัจจุบันนะคะ เราไปดูประวัติกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย กาลครั้งหนึ่งมีเด็กผู้หญิงเล็กๆคนหนึ่ง เธอชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ ชื่อของเธอก็คือ แอกเนส นะคะ เธออาศัยอยู่ที่มาเซโดเนียกับพ่อแม่และพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะ มาเซโดเนียก็คืออยู่ใกล้ๆประเทศกรีซค่ะ แอกเนส นะคะ ก็ถูกสอนให้รักพระเจ้าแล้วก็รักทุกคน ในตอนเด็กๆนะคะ แอกเนสก็รู้ว่าในอนาคต เธอจะเป็นที่รู้จักในชื่อของ Saint Teresa of Calcutta ค่ะ วันหนึ่งนะคะ มีนักบวชคนหนึ่งมาถึงที่เมืองค่ะ เขาเคยทำงานที่ประเทศอินเดีย ซึ่งไกลจากที่ที่แอกเน่เนี่ยอยู่มากๆ แอกเน่ชอบที่จะฟังเรื่องราวของนักบวชคนนี้นะคะ ที่เขาไปช่วยคนที่ยากจนในคัลคัตตาค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อแอกเน่อายุ สิบแปด ค่ะ เธอก็ลาจากที่บ้านนะคะ แล้วก็เริ่มการเดินทางไกลค่ะ เธอตัดสินใจที่จะไปเป็นแม่ชีนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ เมื่อเธอมาถึงไอซ์แลนด์นะคะ แล้วก็เข้าร่วมกับ Sister of Loreto เมื่อเธอปฏิญาณตนนะคะ แอกเน่ก็บอกให้แม่ชีเรียกเธอว่า Teresa นับตั้งแต่วันนั้นค่ะ สองสาม เดือนต่อมาค่ะ เธอก็ได้ขึ้นเรือนะคะ แล้วก็เดินทางไปอินเดีย ภาษา สีผิว อาหาร แล้วก็กลิ่น ทุกๆอย่างค่ะ เป็นสิ่งที่ใหม่แล้วก็แตกต่างสำหรับ Teresa Mother Teresa นะคะ ก็สอนอยู่ที่โรงเรียนเป็นเวลาหลายปีมากเลยค่ะ แต่เธอก็รู้ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ ต้องการตัวเธอมากกว่านักเรียนของเธอ นั่นก็คือคนที่จนของจนที่สุดค่ะ Mother Teresa นะคะ ก็เดินไปตามถนนของคาลคัตตาค่ะ แล้วก็ช่วยผู้คนนะคะที่ต้องการความช่วยเหลือ แล้ว Mother Teresa นะคะ ก็ได้สะดุดกับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่กำลังนอนอยู่บนพื้นถนนค่ะ Teresa นะคะ แล้วนักเรียนอีก สิบสอง คน พวกเขานะคะก็ได้รวมตัวกันก่อตั้ง Missionary of Charity ขึ้นมาค่ะ โดยมีความตั้งใจนะคะที่จะดูแลคนที่ต้องการความช่วยเหลือ แล้วก็เลือกที่จะใส่สาหรีที่ง่ายๆเหมือนกันค่ะ Mother Teresa ก็เลยเปิดโรงพยาบาลที่วัดเก่าของศาสนาฮินดูค่ะ ก็มีหนึ่งเตียงนะคะ แล้วก็จานข้าวหนึ่งใบ แล้วก็ผ้าห่มหนึ่งผืน Teresa รู้ค่ะ สิ่งที่เล็กที่สุดสามารถที่จะทำสิ่งที่แตกต่างที่ใหญ่ที่สุดได้ค่ะ และมากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ เธอก็ได้ช่วยเหลือคนเป็นพันๆคนเลยบนถนนของประเทศอินเดีย เธอเปิดโรงพยาบาล สถานสงเคราะห์เด็ก แล้วก็โรงเรียนนะคะ ทั่วโลก เธอได้รับรางวัลที่ให้เฉพาะบุคคลนะคะ แต่ว่าเธอรับรางวัลนี้ในนามของคนยากจนทุกคนค่ะ แม่ชี Teresa นะคะ ก็ให้ข้อความที่สวยงามกับโลกไว้ข้อความหนึ่งนะคะ ก็คือมันไม่สำคัญว่าคุณทำสิ่งใหญ่หรือเล็กในชีวิตของคุณ ตราบเท่าที่คุณทำมันด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ค่ะ และด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นประวัติโดยย่อของแม่ชีนะคะ ตั้งแต่เกิดจนถึงตายค่ะ โดยมีเกร็ดเล็กๆนะคะว่า Nobel Peace Prize ที่ได้ก็คือในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ค่ะ แม่ชี Teresa นะคะ ตายในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แต่ว่าหลังจากที่เธอตายแล้วนะคะ เธอก็ยังได้รับรางวัลจากโป๊ปฟรานซิสในปี สองพันสิบห้า ด้วยค่ะ Missionary of Charity นะคะ ก็ยังอยู่มาจนถึงปัจจุบันด้วย ก็เป็นเรื่องราวแรงบันดาลใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ของแม่ชีที่ให้กับเด็กๆทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ